มาต่อกันที่เมนูสำหรับบันทึกการรักษาและชำระเงินครับ คนไข้ที่นัดไว้จะแสดงอยู่ในเมนูนี้ โดยมีสถานะนัดตรวจครับ สามารถดับเบิลคลิกมาทำรายการได้เลยครับ ลงนัดครั้งหน้า ใส่ซี่ฟัน ด้านฟัน ใส่รหัสการรักษา หรือค้นหาในช่องการรักษาได้ครับ ปรับราคา เพิ่มรายการอื่นๆได้ครับ จากนั้นเลือกวิธีชำระเงินครับ สามารถรับชำระได้ทั้งเงินสด และที่ไม่ใช่เงินสดได้ทุกรูปแบบ เช่น บัตรเครดิต โอน ประกันสังคม เป็นต้นครับ เลือกออกบิลได้ทั้งใบเสร็จรับเงินภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และใบรับเงินครับ